สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉาย Hands On พบกับการทดสอบอุปกรณ์ในระบบเสียงแบบง่ายๆ สบายๆ ในสไตล์ผมแฟรงกี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียง ตอนนี้ผมอยู่ เฮ้อชีวิตอย่างแฟรงกี้ชาวไร่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะครับ การจะแคมปิ้งทีก็ต้องประสบปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้า ดับบ้างติดบ้าง แถมอุปกรณ์ในระบบเสียง ก็ใหญ่เทอะทะ ขนแต่ละทีแทบจะล้มประดาตาย มิกเซอร์ ลำโพง เครื่องปั่นไฟ ขนกันจนเป็นบ้าหอบฟาง เหมือนที่ผมกำลังขนกันอยู่ทุกวันนี้ อากาศคุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน แต่โชคชะตาก็ไม่ได้เล่นตลกกับผมซะทีเดียว วันนี้ผมเพิ่งได้รับเพื่อนใหม่ชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นเพื่อนที่ไม่ต้องการกระแสไฟฟ้า แถมยังเป็นคนโอบอ้อมอารีให้คนอื่นใช้กระแสไฟในตัวเองได้ด้วย Electrovoice Everse แปด Electrovoice Everse แปด ลำโพงแบบพกพาขนาด แปด นิ้ว แอมป์ในตัวแบตเตอรี่ในตัว ใช้งานต่อเนื่องได้ สิบสอง ชั่วโมง มิกเซอร์ สี่ Channel พร้อมเอฟเฟกต์ คอมเพรสเซอร์ Ducker Parametric อี คิว สามารถวางขาตั้ง วางนอน และวางแบบหมาแหงน หรือ kickback ได้ ความดังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดี บี และเหนือชั้นกว่า ด้วยแผ่นปิด Input Panel ด้านหลัง ทำให้รองรับ ไอ พี สี่สาม Raid Weather
เดี๋ยวเราลองมาดูด้านหน้าชัดๆของ Everse แปด กันอีกครั้งหนึ่งครับ ด้วยรูปลักษณ์ความบึกบึนในการออกแบบนะครับ ตู้มีการวางดอกลำโพงนะครับ ทั้งทุ้มและแหลมเนี่ยครับ ให้อยู่ในระนาบเดียวกัน หรือที่เขาเรียกว่า Synchronized Transducer นะครับทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องเฟส แล้วก็ผมลืมพูดไม้เด็ดไปอีกอย่างของ Everse แปด ก็คือเรื่องของการควบคุม control ค่าต่างๆ ในภาคมิกเซอร์นะครับ จะบอกว่าเป็นระบบ Wireless ผ่านทางแอปที่ชื่อ EV Quick Smart Mobile ครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้รวดเร็วกว่านั่งบิดปุ่มหลังลำโพงอยู่โขเลยครับ ส่วน Input Panel ด้านหลังก็มีการออกแบบที่เน้นความมินิมอล เรียบร้อยสวยงามลงตัวดีครับ อ่าทีนี้เรา ลองมาดูว่าด้านหลังของ Everse แปด นั้นนะครับมีอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราจะมองเห็นตัว แอล ซี ดี จอ แอล ซี ดี ขนาดย่อมๆนะครับที่ แสดงค่าต่างๆของ ดี เอส พี นะครับ Power by dynacord เห็นไหมครับเป็น ดี เอส พี ของ dynacord ด้านข้างจอก็จะมีปุ่ม Master Volume นะครับเวลาเราหมุนนะครับถ้าทิ้งไว้นานเกินไปเราจะต้องคลิกนิดนึงไม่อย่างนั้นนะครับจะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับเราสามารถบวกลบค่า Master Volume นะครับอ้าวแล้ว Volume แต่ละ Channel อยู่ที่ไหนนะครับอ่า Volume แต่ละ Channel ก็คือเราต้องเลือกที่ตัว Soft Key ตรงนี้ก่อนนะครับ Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม สี่ นะครับเลือกที่ Soft Key ของ Channel หนึ่งเห็นไหมครับ Volume ของ Channel หนึ่งจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Volume Channel สองนะครับเห็นไหมครับเลือกที่ Soft Key ของ Channel สอง Channel สามล่ะตรงนี้นะครับถัดลงมาจากตัว Soft Key นะครับก็จะเป็น Combo Jack นะครับ ทั้งสอง Channel นะครับนะแต่สอง Channel นี้ต่างกันยังไงนะครับ Channel หนึ่งนะครับ มี ไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับเป็นไฟ Phantom นั่นเองนะครับ แล้วก็ ข้างในนะครับตัว Combo Jack สามารถเสียบ ที อาร์ เอส ได้เลยนะครับแต่ Channel สอง Input สอง นะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ นั้นไม่สามารถส่ง Phantom ได้นะครับแต่ ตรงกลางนะครับเราสามารถเสียบ สัญญาณที่เรียกว่า High Z นะครับตัว High Impedance นั่นเองพวกกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้านะครับสามารถเสียบได้เลยนะครับแล้ว Input สาม สี่ ล่ะทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือสามารถ ใช้ Bluetooth นะครับนอกจาก Bluetooth แล้วยังสามารถเสียบ Mini Jack นะครับ สามจุดห้า นั่นคือ Stereo In ได้นะครับสำคัญก็คือทั้ง Bluetooth แล้วก็ Mini Jack นั้นสามารถใช้งานพร้อมกันนะครับแต่ต้อง balance ความดัง volume ให้ดีนะครับ ถัดลงมาจากตัว Combo Jack นะครับด้านล่างที่เขียนว่า Mix Out นะครับเป็นตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ขาออกนะครับก็คือสัญญาณ ภาครวมนะครับเป็น mono นะครับหรือ เราจะเลือกเป็นสเตอริโอข้าง L หรือสเตอริโอข้าง R ก็ได้นะครับเพื่อส่งไปยัง ลำโพง ตัวต่อไปหรือ Subwoofer ก็ได้นะครับถัดมาก็คือ Foot Switch เอาไว้ทำอะไรนะครับง่ายๆก็คือเอาไว้เปิดปิดเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับ และด้านขวามือสุดนะครับเป็นฟีเจอร์ที่พบเห็น ได้น้อยมากหรืออาจจะไม่เคยพบเห็นก็คือพอร์ตสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับอ้าวมีความจำเป็นยังไงนะครับก็ในเวลาที่เราไปเล่นนอกสถานที่นะครับคงไม่มีใครดึงไฟไปให้เราใช้ได้ง่ายๆและลำดับสุดท้ายนะครับเหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับสำหรับงานเล่นนอกสถานที่ก็คือ ดี ซี Power Out นะครับเป็นไฟฟ้ากระแสตรง สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ห้าร้อย มิลลิแอมป์เอาไว้ทำอะไรครับ <laughs> ใครที่ใช้ wireless microphone อ้าวไม่มีที่เสียบปลั๊กจะไปเสียบที่ไหนนี่ไงครับดูนี่ครับ เสียบเข้าไปเลยครับถ้าเป็นของ Electro Voice ก็เป็นพวก wireless microphone อาร์ อี สอง อาร์ สามร้อย นะครับ ส่วนนี้ อาร์ อี สาม Electro Voice Wireless Microphone รุ่นใหม่ล่าสุด อันที่จริงการใช้งานภาคมิกเซอร์ ในตัวลำโพงก็ใช้งานสะดวกง่ายดายดีครับโดยใช้ปุ่มไม่กี่ปุ่ม แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่คล่องตัวนะครับดังนั้นอีกหนึ่งวิธีที่จะสามารถควบคุมได้ง่ายๆนะครับก็คือการลงแอปพลิเคชันใน มือถือนะครับก็คือ Quick Smart Mobile นะครับจะทำให้สามารถควบคุมลำโพง ได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวเราลองมาดูภาพรวมของ Quick Smart Mobile App กันบ้างนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับมีอะไรแสดงในหน้าจอบ้างด้านบนก็จะเป็น อี คิว สาม band รวมของ Master นะครับนะครับมีเบสมี Mid มี Treble ถัดลงมาด้านล่างนะครับที่เห็นคำว่า X over ก็คือ crossover นั่นเองสามารถเข้าไปเลือกตัด cross ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยเฮิรตซ์หนึ่งร้อยยี่สิบหรือถ้าใช้ลำโพง EV ก็เลือกรุ่นได้เลย ถัดมานะครับ location ก็คือตำแหน่งที่เรานำไปวางนะครับจะเลือกได้สามแบบ ก็คือขาตั้งนะครับ kickback หรือไอหมาแหงนนั่นเองนะครับแล้วก็วางเป็นมอนิเตอร์ ลำดับถัดไปฟังก์ชันก็คือจะนำลำโพงตัวนี้ไปใช้งานมิกเซอร์ข้างในเนี่ยเราจะใช้ไหมนะครับ หรือจะใช้เป็นแบบ basic คำว่า basic ก็จะเป็นแค่ลำโพงง่อยๆตัวหนึ่งที่มี delay อยู่ข้างใน delay ก็คือสามารถตั้งระยะทางได้นะครับว่าเราจะให้ห่างจากลำโพงหลักเท่าไหร่ในกรณีที่เรานำไปใช้เป็นลำโพง delay แต่ส่วนใหญ่นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะใช้ฟีเจอร์ความเป็นมิกเซอร์ในตัวของเขาลำดับถัดไปก็คือโหมด มีอยู่ด้วยกันสี่โหมดนะครับก็คือ Music นำไปเปิดเพลงนะครับงานไลฟ์เล่นสดงานพูดก็คือ Speech นะครับหรืออยากจะได้เสียงบึ้มบึ้มแบบคลับก็เลือกใช้งานเอานะครับ ด้านล่างก็จะมีปุ่ม mute รวมนะครับ ตัวแสดงสัญญาณ limit ตัวแสดงสัญญาณทั่วไปหลักๆที่เราจะเรียนรู้กันน่าจะอยู่ใน Edit Mixer ตัวนี้ เรามี Mixer สี่ Channel อยู่ในตัวลำโพง แถมยังมี เอฟเฟกต์ในตัวด้วยนะครับ ลองดูที่ Channel หนึ่งนะครับ ด้านบนไล่ลงมาเลยก็จะมี Compressor อี คิว แหลม กลางต่ำนะครับ การจะปรับก็คือสามารถ แตะแล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับ ปล่อย mute ไปนะครับ คอม Reverb Ducker นี่ถือว่าเป็นหมัดเด็ดเลยนะครับ Ducker เอาไว้ใช้งานตอนไหนครับ นึกไม่ออกใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับ ดี เจ ในสถานีวิทยุ เวลาเปิดเพลงแล้วพูดแทรกขึ้นไป เพลงเงียบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีสาธิตให้ดู ถัดมานะครับ ในภาคของ main เนี่ยนะครับ ภาค main หมัดเด็ดของเขาก็คือเขามี อี คิว ด้วยนะครับ อี คิว แบบไหนครับ ลองดู นะ สามารถใช้งาน กราฟิก อี คิว กี่ band ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด band ก็ได้นะครับ หรือไม่อยากใช้ จี อี คิว ใช่ไหมครับ เพราะว่ามัน fix ค่า bandwidth เราสามารถไปตั้งให้เป็น Parametric อี คิว อ่า อ่า นะครับ ตัวนี้ผมชอบมากกว่า Parametric อี คิว เราสามารถที่จะเปลี่ยน ค่า Q ได้ เลื่อนความถี่ได้นะฮะ อืม เห็นไหมครับ แตะไป คล่องตัวมาก ใช้งานได้ดี นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีของมิกเซอร์ในตัวลำโพง Everse แปด เลยทีเดียวครับ ย้อนกลับมาที่ภาค Effect นะครับ Effect เนี่ยเราไม่ได้มีแค่ Reverb อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองเลือกดูว่าเราอยากใช้งานอะไร มีให้ถึง สามสิบ โปรแกรมกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Reverb Delay Chorus นะครับ เลือกใช้งาน ตามความชอบได้เลย และที่ผมชอบสำหรับ Delay ก็คือ สามารถ แท็บได้ด้วยนะครับ ชอบมากเลย อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ปุ่มด้านหลังก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในการบันทึกค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ที่เราได้ ทำลงไปในตัวลำโพงนะครับ เราสามารถที่จะ store นะครับ store ลงไปแล้วก็ เรียกกลับมาใช้ก็คือ recall ได้นะครับ หรือเราทำไปจนเละแล้วนะครับ สามารถที่จะ reset เป็นค่า default ได้นะครับ ยังมีความจำเป็นอยู่ที่ต้องใช้ ปุ่มด้านหลังนะครับ คำถามที่เราน่าจะเจอกันบ่อยๆสำหรับ ลำโพงบลูทูธก็คือเวลาที่เราใช้กับอุปกรณ์มือถือนะครับ พวก streaming device เรามีลำโพงสองใบ เราจะสามารถทำให้เป็นสเตอริโอได้ไหม ตอบว่าได้ ก็คือเข้าไปที่เมนู Bluetooth นะครับ Bluetooth แล้วก็ไปเลือกที่ Link Speaker ทำทั้งสองใบนะครับ ถ้าเรามีลำโพงสองใบ อยากจะทำให้เป็น True Wireless Stereo ก็คือเป็น Stereo อย่างแท้จริงเนี่ย ต้องเข้าไปติ๊กตรงนี้ทั้งสองใบนะครับ ถามว่างานแบบไหนบ้างที่เหมาะกับ Everse แปด ตอบง่ายๆก็คืองานแบบแฟรงกี้ชาวไร่นะครับ คืองานที่ต้องเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องของกระแสไฟฟ้า งานแคมปิ้ง งานดนตรีในสวน งานเดินจงกรม งานสวดมนต์ หรืองานที่ต้องเน้นคุณภาพนะครับ แต่ลำโพงในกระแสหลักนั้น ไม่สามารถ ให้ได้ เพราะไม่มีบางฟีเจอร์ ไม่มีบางฟีเจอร์ที่ชาวไร่อย่างผมต้องการ ยังมีสเปคอื่นที่ยังตกหล่นอยู่บ้างไหมครับ นอกจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดี บี เอส พี แอล มุม coverage หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย การตอบสนองความถี่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ กินกำลังวัตต์ สี่ร้อย วัตต์ อ้อ เกือบลืม น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ย เจ็ดจุดหก กิโลกรัม ที่สำคัญก็คือ มีทั้งสีขาวและก็สีดำ
ฟ้าฉายไมโครโฟน
แสนไกล เธอเหนื่อย เธอท้อก็เพราะเธอเองนะยอมแพ้ ล้มลงก็ต้องลุกขึ้นมา จับมือเราไปพร้อมกัน Run run for wheels เรามาวิ่งชิวๆด้วยกัน เรามาวิ่งเพื่อการแบ่งปัน เธอกับฉันไม่มีเหนื่อย Run run for wheels เธอ
ส่วนนี้เป็นเสียงพูดนะครับ ตอนนี้ผมใช้ โปรแกรม Ducker ใน Channel หนึ่ง นะครับ
ไป เธอเหนื่อย
หลักการของ Ducker ก็คือเมื่อไหร่ที่มีสัญญาณเสียงพูดผมไปทริกนะครับ เพลงจะถูกกดให้เบาลงไป
ล้มลงก็ ต้องลุกขึ้นมา จับมือ
ถือว่าเป็นลำโพงที่เหมาะกับงานกลางแจ้งนะครับ เพราะว่ามีขนาดเล็กกระทัดรัด มีแบตเตอรี่ในตัว สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ชิ้นอื่น อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับ และยังสามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ Wireless Microphone ได้ด้วย ถือว่าผ่านครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Electrovoice Everse แปด ลำโพง แปด นิ้ว แบบมีแอมป์ในตัว และแบตเตอรี่ในตัว ความสามารถมากมายซุ้มเสียงไม่ธรรมดา วันนี้ผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉาย Hands On จำเป็นต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า วันนี้ผมต้องขอลาไปแคมปิ้งกับกลุ่มเพื่อนๆของผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียง ตอนนี้ผมอยู่
ที่ฟ้าฉายไมโครโฟน อยากจะร้องตะโกนชวนให้ทุกคนรีบมาไวๆที่ฟ้าฉายไม่ตอแหลเชิญเข้ามากินกาแฟให้สบายใจ ที่ฟ้าฉายไมโครโฟน